บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย ร่วมกับโรงเรียนบ้านทุ่งเทิง ภูมิใจนำเสนอโครงงานวิทยาศาสตร์ตามวัฏจักรการสืบเสาะระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 เรื่อง สีของดอกไม้ณ
เธอตอนเช้าที่เรามาสุก
ห้องเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1
แล้วฉันเห็นดอกจานสีสวยมากเลยอยู่หน้าที่โรงเรียน แล้วตอนที่อนุบาล3เธอจำได้ไหม คุณครูพาทดลอง สกัดสีจากดอกอัญชัน จำได้สิ เราสงสัยว่า มันจะสกัดได้เหมือนดอกอัญชันไหม งั้นพวกเราไปเก็บมาทดลองกันไหม ไป สิ
มาหาคำตอบไปพร้อมนักเรียนประถมศึกษาปีที่ 1 ผ่านการทำโครงงานวิทยาศาสตร์ตามวัฏจักรสืบเสาะขั้นตอนที่ 1 การตั้งคำถามเกี่ยวกับปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ เด็กๆชั้นป.1 ต่างช่วยกันตั้งคำถาม แล้วพบว่ามีคำถามที่น่าสนใจอยู่ 3 คำถาม ดอกไม้ในโรงเรียนมีกี่ชนิดที่ให้สี จะต้องใช้วิธีการใด ในการเอาสีของดอกไม้ หลังจากรวบรวมคำถามแล้วเข้าสู่วัฏจักรสืบเสาะขั้นตอนที่ 2 รวบรวมความคิดและข้อสันนิษฐานนักเรียนป.1 ได้สำรวจดอกไม้ในโรงเรียนและพบว่ามีดอกไม้อยู่ 3 ชนิดที่กำลังออกดอกได้แก่ดอกอัญชัน ดอกทองกวาว ดอกเฟื่องฟ้า เข้าสู่วัฏจักรสืบเสาะขั้นตอนที่ 3 ทดสอบและปฏิบัติการสืบเสาะโดยนักเรียนป.1 ทดลองการนำสีออกจากดอกไม้ด้วยวิธีการแช่วิธีการคั้นวิธีการต้มโดยกำหนดตัวแปรต้นคือวิธีการตัวแปรตามคือสีที่ได้ตัวแปรควบคุมคือ เด็กอธิบายผลการทดลองลงในใบบันทึก เข้าสู่วัฏจักรสืบเสาะขั้นตอนที่ 6 อธิบายผล ดอกอัญชันให้สีตรงตาม ข้อสันนิษฐาน ก่อนการสกัดสีและหลังการสกัด ด้วยวิธีการแช่ วิธีการคั้น วิธีการต้ม สีที่ได้คือสีน้ำเงิน ดอกทองกวาวให้สีตรงตาม ข้อสันนิษฐาน ก่อนการสกัดสีและหลังการสกัด ด้วยวิธีการแช่ วิธีการคั้น วิธีการต้ม สีที่ได้คือสีส้ม ดอกเฟื่องฟ้าให้สีตรงตามข้อสันนิษฐาน ก่อนการสกัดสีและหลังการสกัด ด้วยวิธีการคั้น วิธีการต้ม สีที่ได้คือสีแดง ให้สีไม่ตรงตามข้อสันนิษฐาน ก่อนการสกัดสีและหลังการสกัด ด้วยวิธีการแช่ สีที่ได้คือสีครีม ในระหว่างอภิปรายผลสรุปร่วมกันเกิดคำถามใหม่อีกหนึ่งคำถาม คำถามนั้นคือเราจะนำสีที่ได้ไปทำอะไรได้บ้าง ทำให้เกิดวัฏจักรสืบเสาะวงจรที่ 2 การทำผ้ามัดย้อมของนักเรียนชั้นป.1 โรงเรียนบ้านทุ่งเทิง ขั้นตอนที่ 1 การตั้งคำถามเกี่ยวกับปรากฏการณ์ธรรมชาติ เราจะนำสีที่ได้ไปทำอะไรได้บ้าง ขั้นตอนที่ 2 รวบรวมความคิดและข้อสันนิษฐานสีที่ได้จะติดผ้าไหม และเมื่อย้อมผ้าแล้วจะตรงตามสีที่ได้หรือไม่ ขั้นตอนที่ 3 ทดสอบและปฏิบัติการสืบเสาะนักเรียนป.1 ทำการสกัดสีออกจากดอกไม้โดยกำหนดตัวแปรต้นคือสีของดอกไม้ที่จากวิธีการต้มตัวแปรตามคือการติดสีของผ้าตัวแปรควบคุมคือจำนวนดอกไม้
เราได้ดอกไม้มาแล้ว
50 ดอกและปริ
เราสกัดสีไปย้อมผ้าดีไหม ทำยังไงล่ะ ผ้ามัดย้อมไง ไปย้อมผ้ากัน เย้ เราได้ผ้าที่เรามัดไว้แล้ว ต่อไปเรามาสกัดสีจากดอกไม้ค่ะ รอน้ำเดือดค่อยเอาดอกไม้ลงไปค่ะ น้ำเดือดแล้วใส่เกลือลงไป 2 ช้อน เพื่อให้สีติดทน อันนี้ที่อย่าง สีที่ได้จากดอกอัญชันค่ะ นี่คือผ้าที่ย้อมจากดอกจานค่ะ ผ้าที่ย้อมสีจากดอกเฟื่องฟ้านะคะ
ขั้นตอนที่ 6 อภิปรายผลจากข้อสันนิษฐานและสีที่ได้ หลังจากการย้อมผ้าพบว่าผ้าที่ย้อมจากสีของดอกอัญชันเป็นสีฟ้า ผ้าที่ย้อมจากสีของดอกทองกวาวเป็นสีเหลือง ผ้าที่ย้อมจากสีของดอกเฟื่องฟ้าสีไม่ติดผ้าไม่ตรงตามข้อสันนิษฐาน